ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ Two Tone Talk ดำเนินรายการโดยพลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ ทุกท่านเข้าสู่รายการ Two Tone Talk ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้รายการ Two Tone Talk ก็เป็น <laughs> รายการ วันทนท้องเหมือนเดิมนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวนะ วันหยุดสงกรานต์นะคะ แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่อาจารย์หลายๆท่านเนาะนะก็น่าจะเดินทางกลับ ใครที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็น่าจะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นการหยุดยาว สำหรับเดือนนี้นี่หยุดกันตั้งแต่จันทร์อังคารจนกระทั่งถึงวันพุธเลยเนาะ คือหยุดยาว 14 15 16 เลย ตามปฏิทิน ปฏิทินไม่แน่ใจว่าราชการให้หยุด หยุดจนถึงวันที่ 16 นะ ก็คือจะกลับมาทำงานกันอีกครั้งนึง ก็คือวันที่ 17 แล้วก็ 18 เป็นวันพฤหัสกับศุกร์นะ แน่นอนนะ คุณตาก็จะต้องกลับบ้านที่โคราชนะคะ ก็วันนี้สำหรับเทปนี้สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเสียงของดิฉัน แต่เพียงผู้เดียวไปก่อนนะคะ ในช่วงของวันหยุดยาวนะคะ แล้วเดี๋ยวคาดว่าช่วงต้นเดือนหน้าน่าจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนึงสำหรับรายการ Two Tone Talk จะเป็น2คนเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมาชวนพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพบ้างนะ พอดีได้รับ ไม่เชิงได้รับเนาะ ก็คือ ดิฉันก็มีลูกพี่ลูกน้องนะคะ ที่อาจจะอายุน้อยกว่าดิฉันประมาณสัก 3-4 ปีนะ เธอก็โพสต์รูปผ่านโซเชียลมีเดียว่าเธอป่วยเป็นโรค ที่มีชื่อภาษาอังกฤษ เนาะ ก็ เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ก็ไม่คุ้นเคยนะแน่นอนเราไม่ได้เป็น บุคลากรทางการแพทย์เราก็อาจจะไม่รู้จัก ชื่อโรคนะเป็นโรค ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า patella นะคะ chondromalacia นะเป็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นโรคผิวกระดูกอ่อนลูกสะบ้าเข่าอักเสบนะอาจจะชื่อยาวนิดนึงนะก็สำหรับดิฉันเองนะโรคนี้ก็ค่อนข้างอาจจะเป็นโรคที่ใหม่สักหน่อยนะเพราะปกติเราถ้าเราพูดถึงเรื่องของการดูแลเข่าพูดถึงโรคที่เกิดกับเข่าเนี่ยนะเราก็อาจจะ นึกไปถึงเพียงแค่โรคเข่าเสื่อม ใช่ไหมสำหรับจะเกิดขึ้นใน บรรดาผู้สูงอายุหน่อยนะคะแต่ว่าอันนี้น้องสาวดิฉันน่ะคืออายุน้อยกว่าดิฉันแค่3ปีนะแล้วก็เป็น background ก็คือออกกำลังกายนะคะเธอก็เป็นนักวิ่งแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าไปวิ่งมาราธอนหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่ก็คือเป็นสายออกกำลังกายเหมือนดิฉันนี่แหละนะคะเป็นจ็อกกิ้งนะตีกอล์ฟนะ เล่นเทนนิสนะก็คือเป็นคน active พูดตรงๆเนาะพูดง่ายๆเป็นสาย active นะแต่ว่าถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคนี้นะคะดิฉันก็เลย พอเห็นโพสต์นะคือน้องเขาก็ไม่ได้เล่าเนาะไม่ได้โทรมาเล่าเป็นการส่วนตัวพอเห็นโพสต์ก็เลยโทรไปทักทายถามนะคะแล้วก็เลยได้ความรู้มาใหม่ว่า น้องเขาก็ส่งลิงก์มาให้นะอันนี้เป็นเว็บไซต์จากนวเวชนะคะนวเวช .com พูดถึงเรื่องโรคนี้ล่ะนะคะโรคผิวกระดูกอ่อนลูกสะบ้าเข่าอักเสบเขาบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะเป็นอาการที่เสียวเข่านะที่พบเจอได้ทุกวัยนะขีดเส้นใต้คำว่าทุกวัย อันนี้ก็เลยแบบ คือพอเราพูดถึงเรื่องโรคที่เกี่ยวข้องกับเข่าเราจะไปนึกถึงผู้สูงอายุเนาะแต่กลายเป็นว่าหัวเข่าเนี่ยนะมันสำคัญแล้วก็ เวลาเราเจ็บเนี่ยหรือเวลาเราเกิดอาการอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัยไม่จำเป็นจะต้องรอให้อายุมากนะคะแล้วก็มีอาการปวดเข่านะคะแล้วก็บอกว่าเวลา ขึ้นลงบันไดเนี่ยเข่าจะมีเสียง โอ้โหอันนี้โหดมากนะเขาบอกว่า เป็นโรคนี้นะโรคผิวกระดูกอ่อนลูกสะบ้าเข่าอักเสบเนี่ยเป็น โรคปวดเข่ายอดฮิตของคน หนุ่มสาวแล้วก็คนวัยกลางคนนะคะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเข่าเสื่อมตอนที่อายุเกิน50ปีตายแล้วนะอ๋อยังไม่ตายนะหมายถึงว่าดิฉันก็เลยรีบหาข้อมูลนะเพื่อที่จะลองดูซิว่าเอ๊ะเรามีความเสี่ยงหรือเปล่านะเขาบอกว่าโรคนี้นะคะเป็นกลุ่มอาการปวดเสียวแป๊บเจ็บนะที่บริเวณหน้าเข่านะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า patellofemoral pain syndrome นะคะเขาบอกว่าโดยเกิดรอยโรคนะคะที่ใต้ลูกสะบ้านะแล้วก็ แพทย์บางคนนะคะก็จะแปลแล้วก็บอกคนไข้ว่าเป็นโรคผิวสะบ้านิ่มนะคะหรือว่าผิวลูกสะบ้าเสื่อมหรือว่ากำลังจะเริ่มเสื่อมนะคะแล้วก็ จะแปลความหมายตามรากศัพท์กันไปเพื่อให้คนไข้เนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นเขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยนะคะผิวสะบ้าอักเสบเนี่ยจะพบ ได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะประมาณ 2-3 เท่าแล้วก็พบอายุที่พบได้บ่อยก็คือวัยกลางคนตั้งแต่ 20-40 ปีนะคะแล้วก็มีนักกีฬาบางรายที่ออกกำลังกายไม่ถูกวิธีนะคะ ตายแล้วนะคะเดี๋ยวลองต้องย้อนกลับไปดูนะว่าสิ่งที่เราเคยออกกำลังกายไว้เนี่ยมันถูกหรือมันผิดวิธีมากน้อยแค่ไหนนะคะเขาบอกว่า โรคนี้จะเกิดที่บริเวณผิวข้อใต้ลูกกระดูกสะบ้านะคะแล้วก็อาการก็คือจะมีอาการเสียวปวดเจ็บนะคะหรือว่าอาจจะแค่รู้สึกแป๊บๆนะคะในสำหรับบุคคลที่อาจจะมีไม่มากนะคะโดยที่บริเวณหน้าเข่าโดยจะเป็นบริเวณหน้าเข่านะคะ หลายรายก็มีอาการเสียงดังในเข่าร่วมด้วยนะคะแล้วก็อาการที่พบในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะคะก็คืออาการเจ็บแล้วก็อาการเสียวนะคะทีนี้ลองดูนิดนึงนะคะเขาบอกว่า เวลาขึ้นลงบันไดอาการจะมากหรือน้อยก็ขึ้นกับโรคว่าเป็นแผลหรือว่าผิวลูกสะบ้าอักเสบมากหรือน้อยนะคะหรือว่าเวลานั่งอยู่ในรถแล้วลุกลงจากรถหรือว่านั่งนานๆนะคะแล้วลุกเปลี่ยนท่าอันนี้ก็อาจจะต้องลองสังเกตดูนะคะ นั่งยองๆทำกิจกรรมต่างๆหรือว่านั่งเก้าอี้เตี้ยๆแล้วจังหวะลุกขึ้นเนี่ยก็จะเกิดอาการเจ็บนะคะแล้วก็เกิดอาการเสียวหรือว่าแม้กระทั่งเวลานั่งพับเพียบหรือว่านั่งขัดสมาธินะคะอันนี้ก็อาจจะต้องลองดูนะคะเขาบอกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยจะมีอาการตอนที่เข่าอยู่ในจังหวะที่งอนะคะคือถ้าเข่าตึงๆอาจจะไม่ได้เจ็บมากนะ อยู่ที่งอเขาบอกว่าถ้างอเข่ามากกว่า90องศา พองอเข่าได้สักพักแล้วเหยียดเข่าในท่าลุกขึ้นเนี้ยทันทีจะมีอาการเสียวนะเนื่องจากว่ามีแรงกระทบไปที่ลูกใต้ลูกสะบ้ามากขึ้นนั่นเองนะคะก็บอกว่าการเดินทางราบอาการเจ็บอาจจะไม่มากหรือว่าอาจจะไม่มีอาการนะคะโดยรวมแล้วอาการปวดมักไม่มากไม่รุนแรงนะคะคนไข้ก็มักจะทนได้นะคะมีแค่เพียง เสี้ยววินาทีที่จะรู้สึกเจ็บหรือรู้สึกเสียวที่หน้าเข่านะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกเป็นเรื้อรังก็จะเป็นหลายเดือนหลายสัปดาห์แล้วไม่หายสักทีนะจนคนไข้นะหรือว่า หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเข่าจะเสื่อมแล้วหรือเปล่านะเขาบอกว่าโรคนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะพัฒนาให้ไปเป็นโรคเข่าเสื่อมได้นะตอนที่อายุเริ่มมากขึ้นถ้าไม่รักษาจากที่เราเจ็บปวดน้อยก็อาจจะมีปวดเสียวมากในบางวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรีบสังเกตตัวเองดูนะเพราะว่า น้องสาวของดิฉันก็มีอาการเนี่ยแหละ เจ็บนะแต่ว่าเหมือนกับว่าไปตอนแรกไปตรวจแล้วไม่เจอนะคะแล้วก็จนกระทั่งคุณหมอให้ยามารักษาให้เหมือนให้ยามาทานในเบื้องต้นแล้วอาการไม่ดีขึ้นก็เลยต้องทำ MRI คือตอนแรกในเอ็กซเรย์ก่อนแล้วก็ไม่พบอะไร นะแล้วก็รับประทานยาแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยต้องทำ MRI จึงถึง จนได้พบว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคนี้นะคะทีนี้ลองดูนะคะว่าเราจะเช็คอาการปวดเข่าเนี้ย ได้ยังไงนะว่าเข่าของเราเนี่ยมีสัญญาณข้อเข่าเสื่อมก็คืออย่างเช่น รู้สึกปวดเข่านะคะโดยเฉพาะเวลาช่วงที่เรางอเข่านะหรือว่าพออากาศเย็นๆปุ๊บเนี่ยเราจะมีอาการปวดเข่านะคะเวลา ลงขึ้นลงบันไดวิ่งหรือกระโดดเนี่ยก็จะปวดเข่าเหมือนกันนะแล้วก็เวลาเรา งอเหยียดเข่าเนี่ยก็จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนะคะแล้วก็จะรู้สึกปวดเข่ามากขึ้นเมื่อต้องนั่งพับเพียบนั่งยองๆหรือว่าต้องนั่งอยู่ในท่าที่งอเข่ามากๆนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า โรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่ามีอยู่3ทฤษฎี ที่พอจะอธิบายการเกิดของโรคนี้ได้นะทฤษฎีแรกก็คือถ้านั่งที่ พับเข่าหรือว่าชันเข่าเขาบอกว่านั่งกับพื้นนะคะหรือว่ามีการงอเข่าเกินมุม90องศานานเกินไปหรือว่ามีการนั่งที่ไม่ถูก ลักษณะก็ทำให้ เกิดโรคนี้ได้นะคะรวมไปถึงการใช้งานมากนะเดินมากไปยืนมากไปนะคะทำให้เข่าอยู่ในลักษณะที่รับแรงกระแทกนานนะนานเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีใครได้ศึกษาเอาไว้นะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ย นั่งงอเข่านานแค่5นาทีลุกขึ้นมาก็มีอาการไปหลายเดือนหลายสัปดาห์อันนี้ดิฉันก็ว่าน่าจะขึ้นอยู่กับเคสนะคะ ทฤษฎีที่2ก็คือกล้ามเนื้อรอบเข่าไม่แข็งแรงนะคะไม่กระชับนะแล้วก็เราทั่วไปมักคิดว่ากล้ามเนื้อเข่าดูปกติแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ปกตินะคะแล้วก็อันสุดท้ายคืออาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะทีนี้ถ้า ปกติเวลาไปพบแพทย์นะคะแพทย์ก็จะซักประวัตินะคะว่าเรามีการใช้งานข้อเข่าเนี่ยในชีวิตประจำวันเป็นแบบไหนนะนั่งผิดท่าบ้างหรือเปล่ามีการนั่งพับเข่าไหมขึ้นลงบันไดมากไหมยืนหรือเดินนานมากไหมนะคะแล้วก็ แพทย์ก็จะมีการตรวจลูกสะบ้านะคะกดลูกสะบ้าดูว่า พอกดลงไปแล้วเนี่ยแรงที่กดเข้าไปเนี่ยมันมีการกระทำต่อผิวข้ออย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็ อาจจะมีการเป็นการ ไปพบแพทย์เป็นการตรวจนะคะเดี๋ยว ตอนนี้เบรกแล้วนะคะฝนข้างนอกตกด้วยเดี๋ยวขอไปปิดหน้าต่างก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ของ Two Tone Talk ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของ Two Tone Talk นะคะค่ะก็วันนี้มาทอล์กเดียวก่อนนะคะ ก็ดิฉันนะคะมาชวนพูดคุยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสนะหรือว่ามา จับเขาเรียกอะไรให้ความสำคัญกับเข่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว น้องสาวเนี่ยลูกพี่ลูกน้องดิฉันเองเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งที่ดิฉันมีความรู้สึกว่ามันก็น่าสนใจนะเขาบอกว่า เราอะนะมัวแต่ไปตรวจร่างกายตรงอื่นเนาะอย่างเช่น อะไรนะเจาะเลือดนะตรวจปอดตรวจมดลูกตรวจเต้านมหรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะตรวจ ลำไส้อะไรเงี้ยนะแล้วก็บางทีก็ลืมอวัยวะเล็กๆนะที่มีความสำคัญก็คือหัวเข่านะก็เลยอ่ะโอเคนะนับจากนี้ไปอาจจะต้องตรวจร่างกายแบบละเอียดละเอียดกันเลยนะโดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่อาจจะเริ่มมีอายุมากขึ้นนะเข้าเลข4เข้าเลข5นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยมาชวนพูดคุยเรื่องของโรคผิวกระดูกอ่อนลูกสะบ้าเข่าอักเสบนะคะที่เขาบอกว่าเป็นโรคปวดเข่ายอดฮิตของคนหนุ่มสาวนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นกับ น้องสาวหรือว่าลูกพี่ลูกน้องของดิฉันเองนะซึ่งเธอก็อายุยังไม่50เลยนะประมาณ45ได้นะคะก็เมื่อตอนต้นได้พูดไปแล้วว่ามีอาการอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะไอ้บุคคลที่อาจจะนั่งพับ เข่าบ่อยๆเดินบ่อยๆยืนบ่อยๆนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็บอกว่า วิธีการรักษาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า ส่วนใหญ่ในวิธีการรักษาตรงนี้คือไม่ได้ใช้การผ่าตัดนะคะเขาบอกว่ามีสถิติส่วนน้อยมากเลยที่ต้องผ่าตัดแต่โดย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือใช้วิธีการ สองสามอย่างนะเขาบอกว่าอันดับแรกก็คืออาจจะต้องมีการปฏิบัติตามแพทย์ ให้ยืนหรือนั่งให้ถูกวิธีนะคะต้องพยายามหลีกเลี่ยงท่าทางที่จะต้องไปทำให้แรงที่ไปกด สะบ้าที่หัวเข่าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นห้ามการนั่งคุกเข่านั่งคุกเข่าไม่ได้เนาะพับเพียบเนี่ยก็นั่งไม่ได้ขัดสมาธินั่งยองๆนี่ก็ไม่ได้เลยต้องหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อรอบเข่าเพื่อให้เข่าเนี่ยกระชับแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ เพื่อให้การเสียดสีแล้วก็แรงกดที่เข่าเนี่ยจะได้ลดลงนะเขาบอกว่า กล้ามเนื้อรอบเข่าเนี่ยนะในมัดหลักเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4มัดนะคะบอกว่าอยู่ตรงหน้าเข่านะคะมัดอยู่ที่อยู่หลังเข่ามัดด้านในเข่าแล้วก็มัดด้านนอกเข่าเขาบอกว่าจะต้องมีการบริหารทุกๆวันนะวันละประมาณ 2-3 ครั้งครั้งละประมาณ 5-10 นาที นะคะแล้วก็ให้ใช้อุปกรณ์พยุงเข่าในระยะระหว่างที่มีอาการปวดเข่าอย่างเช่นตอนวิ่งตอนยืนหรือว่าตอนเดินนานๆนะซึ่งตอนนี้น้องสาวดิฉันเนี่ยก็ เขาเล่าว่าคุณหมอแนะนำให้ซื้อให้เดินด้วยไม้เท้าเพื่อที่จะเซฟเข่านะคะไม่ให้เกิดแรงกระแทกนะคะแล้วก็อาจจะมีการรับประทานยาเพื่อลดอาการปวดแล้วก็การอักเสบเมื่อจำเป็นนะคะแล้วก็มีการรักษาด้วยการทานยาบำรุงข้อ กลุ่มกลูโคซามีนแล้วหรือว่าไดอะเซรีนนะคะแล้วก็มีการฉีดยาน้ำมันข้อเข่าเทียมนะคะ อันนี้อาจจะในบางเคสนะคะ เขาบอกว่าให้มีการ อาจจะมีการผ่าตัดเนาะเขาบอกว่า ผ่าตัดก็มีการผ่าตัดสองกล้องหรือว่ามีการผ่าตัดจัดตำแหน่งลูกสะบ้านะคะทีนี้ลองมาดูวิธีป้องกันบ้างนะคะซึ่งแน่นอนว่าเราทุกคนก็คงไม่อยากให้ เกิดโรคนี้นะคะนี่ก็ลองพูดคุยกับน้องสาวเนาะว่าเอ๊ะสาเหตุที่หลักๆคือมาจากอะไรก็คุณหมอเขาก็คงไม่ฟันธงนะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตโดยรวมๆของบุคคลคนนึงเนาะเพราะเท่าที่ฟังเนี่ยอย่างน้องสาวดิฉันก็เป็นสุภาพสตรีธรรมดาท่านหนึ่งก็คือเธอก็มีชีวิตแบบเราๆนี่แหละพูดภาษาบ้านๆเนาะก็คือ ไปทำงานใช่ไหมแล้วก็มีการออกกำลังกายบ้างนะคะเพราะว่าดิฉันมีความรู้สึกว่าตกใจมากตอนที่รู้ว่าเธอเป็นโรคนี้นะคะเพราะว่า ไลฟ์สไตล์เธอเนี่ยเป็นคนสุขภาพดีเนาะก็คือรับประทานอาหารที่ดีนะคะ ออกกำลังกายที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ทานไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะแต่โอเคละเธออาจจะมีครอบครัวแต่ว่าไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ ไม่แน่ใจว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะทีนี้มาลองดูการป้องกันบ้างนะคะเขาบอกว่าให้จัดท่านั่งท่านอนท่ายืนแล้วก็ท่าเดินเนี่ยให้ถูกวิธีนะคะไม่อยู่ในท่าพับเข่าหรือว่างอเข่าเกิน60องศานะคะที่อาจจะทำให้มีแรงกระทบหรือว่าเสียดสีผิวกระดูกอ่อนของลูกสะบ้านะคะแล้วก็เหมือนอย่างที่บอกนะต้องมีการฝึกฝนกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรงแล้วก็บริหาร กายบริหารหัวเข่าเนี่ยเป็นประจำนะคะแล้วก็ลดน้ำหนักในกรณีที่บางท่านอาจจะมีน้ำหนักที่เกินนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลนวเวชนะคะเข้าไปดูได้นะคะนวเวช.com นะคะทีนี้อีกอันนึงที่อยากจะฝากไว้นะคะก็บอกว่าในกรณีที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยนะก็ลองมา รับประทานอาหารเขาเรียกอะไรนะคือดิฉันก็มีความรู้สึกว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะคะเราจะป่วยหรือเราจะไม่ป่วยเดี๋ยวบางทีก็อาจจะต้องดูซิว่าเรารับประทานอาหารเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยังเราได้รับสารอาหารครบถ้วนไหมนะคะยังไม่นับว่าเราใช้ชีวิตยังไงเนาะอย่างเช่นเรามีการออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะคะตอนนี้เรามีความรู้สึกว่า หลายๆคนที่เรารู้จักเนาะ เป็นนักกีฬาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ยังเจ็บป่วยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ <laughs> คือไม่ได้หมายความว่า ให้หยุดออกกำลังกายนะแต่หมายถึงว่าเราอาจจะต้องใช้ชีวิตให้มันมีสติมากขึ้น นะคืออาจจะต้องทำไปพร้อมๆกันคือรับประทานอาหารที่ดีด้วยมีการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็ถูกต้องนะคะอาจจะเน้นไปที่ความถูกต้องนะคะมากกว่าที่จะออกกำลังกายแบบ ขึ้นชื่อว่าออกแต่ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้มาลองดูนะคะอันนี้เป็นเว็บไซต์จาก โรงพยาบาลพญาไทนะคะพญาไท .com เขาพูดถึง กินอะไรให้ข้อเข่าแข็งแรงนะคะลดอาการลดเสี่ยงโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะก็ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อาจจะเน้นไปที่เรื่องของข้อเข่าเสื่อมเนาะ นะคะก็ควรจะรับประทานอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า3สูงนะคะก็พบได้ในอาหารทะเลอย่างเช่นพวกปลาทะเลแซลมอนนะคะหรือว่าปลาน้ำจืดประเภทปลาเนื้อขาวนะคะอันนี้ก็จะช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกให้แข็งแรงลดอาการปวดหรืออักเสบในผู้ที่มีข้อเข่าอักเสบแล้วก็ลดอาการ ติดแข็งบริเวณข้อต่างๆนะคะรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่ามีเบต้าแคโรทีนนะคะอย่างเช่นพวกผักต่างๆนะคะอย่างเช่นผักโขมผักคะน้าบรอกโคลีผักกระเฉดนะถั่วงอกนะคะแล้วก็ควรรับประทานผักให้หลากหลายสีนะคะอย่างเช่นก็มีมะเขือเทศสีแดงนะคะแครอทสีส้มกะหล่ำปลีสีม่วงข้าวโพดฟักทองสีเหลืองนะคะเพราะจะได้ทำให้เราได้รับวิตามินที่หลากหลาย นะคะเขาบอกว่าโดยเฉพาะผักใบเขียวต่างๆเนี่ยจะมีวิตามินเคที่มีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะอย่างเช่นพวกแอลมอนด์อบนะคะงาดำนะคะนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมถั่วเหลืองแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะคะอย่างเช่นน้ำเต้าหู้เต้าหู้หลอดนะคะปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะก็ช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กับกระดูกของเราได้นะคะ เขาบอกว่า ทั้งนี้ก็ควรจะรับประทานอาหารที่มีวิตามินดีสูงอย่างเช่นพวกนมไข่ปลาซาดีนควบคู่ไป กันกับอาหารที่มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ วิตามินซีเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะก็อย่างเช่นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะอย่างเช่นผักผลไม้ต่างๆนะคะฝรั่งส้มสับปะรดมะละกอสุกนะเขาบอกว่าวิตามินซีก็ช่วยต้านการเกิดอนุมูลอิสระอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็ให้รับประทานอาหารที่มีสารกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์เช่นพวกเชอร์รี่บลูเบอรี่แอปเปิล นะคะชาเขียวหัวหอมมะเขือเทศนะคะก็บอกอันนี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมวิตามินซีสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ทำให้ผนังหลอดเลือดแล้วก็เส้นเลือดฝอยเนี่ยแข็งแรงลดอาการเกิดการฟกช้ำแล้วก็บวมนะคะแล้วก็ให้รับประทานอาหารประเภทอบนะคะอย่างเช่นต้มตุ๋นนึ่งย่างนะคะแทนอาหารประเภทที่ ใช้น้ำมันนะอย่างเช่นผัดทอดนะคะหรือว่าพวกแกงกะทินะคะเพื่อควบคุมน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็แน่นอนอาหารที่เราไม่ควร รับประทานเลยก็เป็นอาหารทอดนะคะหรือว่าอาหารหวานอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะอาหารเค็มที่มีโซเดียมนะหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ปรุงด้วยอุณหภูมิสูงนานๆนะคะแล้วก็ แอลกอฮอล์ก็ต้องลดด้วยนะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์ก็ เราก็รู้กันอยู่แล้วเราเรียนตั้งแต่เด็กเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วก็พวกเขาบอกว่าในนี้บอกว่ากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยจะทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกมาทางปัสสาวะแล้วก็ทำให้แคลเซียมในร่างกายเนี่ยเสียสมดุลนะคะต่างๆเหล่านี้จริงๆก็เป็น ถ้าเปิดดูเนี่ยมันก็คืออาหาร ทั่วๆไปนะที่เราควรรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์นั่นแหละนะคะที่ควรรับประทานนะคะก็รับประทานอยู่ต่อไป นะถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะแล้วก็คงดำเนินการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อไปนะคะแล้วก็อาหารที่ไม่มีประโยชน์เราก็ควรหลีกเลี่ยงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะออกกำลังกายให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะถ้าไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราออกกำลังกายอยู่ถูกต้องหรือเปล่าจะต้องใช้วิธีการปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญนะอย่างเช่นพวกเทรนเนอร์ที่เขาผ่านกระบวนการเรียนการสอนหรือว่ามีประสบการณ์เนาะอันนี้อาจจะช่วย ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้ว่า กิจกรรมหรือว่าท่าทางที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยมันถูกต้องจริงๆแล้วก็จะไม่ทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยนะคะเจ็บปวดด้วยนะคะต่อไปในอนาคตนะคะสำหรับเทปนี้นะคะก็มาชักชวนดูแลกระดูกนะมาชักชวนดูแลหัวข้อเข่ากันนะคะ ให้เรามีหัวข้อเข่าดีๆใช้งานได้ไป นานๆนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะยังไงลาไปก่อนยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.